สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนวันหวยออก ใส่เสื้อเขียวค่ะ วันนี้แม่น้ำหนึ่งบอกว่าสีที่มีโชคก็คือสีเขียวนะคะ แล้วธูปเมื่อคืนนี้ก็ที่จุดได้ก็คือ 129 นะคะ และธูปแม่น้ำหนึ่งก็จุดได้ 727 เนาะ เลขหนึ่ง 1 กับ 7 นี่คือตัวเดียวกัน ทีนี้มันก็จะมาสัมพันธ์กันตรงที่ว่ารูปธูปที่เมื่อคืนที่แอดจุดได้ 129 12 คือเน้น 12 เหมือนของแม่น้ำหนึ่งก็คือ 72 ทีนี้เลข 1 กับเลข 7 ตัวเดียวกัน ก็ถ้าจะซื้อก็น่าจะ 1221 2772 นะคะ น่าติดเอาไว้ หรือ 1991 นะคะ ส่วน 29 นี่อั้นแล้วไม่ต้องพูดถึงนะคะ ก็จะมาอัปเดตกันตอนเช้าพูดคุยกันตอนเช้าๆอย่างนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อว่าจะมีโชคมีลาภกันในวันนี้ตอนเช้าๆอย่างนี้อากาศสดใสนะคะ ฝนตก ช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาฝนตกบรรยากาศก็จะเขียวครึ้มอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้ให้เห็นบรรยากาศที่บ้าน ก็จะเขียวๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วมันจะทำให้อะไรก็เขียวไปหมด เหมือนวันนี้ก็ใส่เสื้อสีเขียวรับโชครับลาภกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ในวันหวยออกในวันนี้ มีโชคด้วยกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะเอาเลขธูปลงให้ดูนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศที่บ้านนะคะ หน้าบ้าน อันนี้หน้าบ้านนะคะเดี๋ยวก็จะไปดูแลพ่อนะคะ ที่บ้านพ่ออีกทีหนึ่ง เพราะว่าพ่อนอนเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงอยู่ที่บ้านนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหนแล้วก็จะดูแลคุณพ่อกันนะคะ แล้วก็รอลุ้นโชคลาภในวันนี้ขอให้ทุกคนรวยรวยปังปังเฮงเฮงในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ